ว่ากันว่าเส้นทางที่จะพัฒนาเด็กสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั้น สิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ก็คือการสร้างเสริมสุขภาพกายและใจให้กับเด็กๆ ด้วยการจัดสภาพแวดล้อมตามหลักการง่ายๆสามคำ นั่นคือ สะอาด สุขลักษณะ และสวยงาม
เป้าหมายของการจัดการศึกษา ไม่ได้เน้นเฉพาะผลสัมฤทธิ์สุขภาพกายสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องจำเป็นกุญแจสำคัญตัวหนึ่งคือเรื่องของบรรยากาศ โรงเรียนอาจจะสร้างบรรยากาศวิชาการบรรยากาศสุขภาพบรรยากาศส่งเสริม ความคิดสร้างสรรค์บรรยากาศส่งเสริมการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมตัวบ่งชี้ความสำเร็จในเรื่องของบรรยากาศ ก็อยากจะฝากไว้คือหนึ่งคือสะอาด สะอาด ทั้งกายภาพเครื่องไม้เครื่องมือและสะอาดทั้งคนนั่นหมายความว่าทั้งครูอาจารย์และนักเรียนสองคือสุขลักษณะทั้งรอบโรงเรียนในโรงเรียนในห้องเรียนต้องถูกสุขลักษณะมีการสอนให้นักเรียนผู้เรียนมีสุขนิสัย สามคือสวยงามนั่นคือสุนทรียะ สวยงามทั้งแวดล้อมและในโรงเรียนนะครับฉันก็ฝากไว้ทั้งสะอาดสุขลักษณะและสวยงาม
และวันนี้เราจะออกเดินทางไปพูดคุย แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ จากโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี เราจะไปกันที่โรงเรียนเพาะปัญญาในพระอุปถัมภ์ โรงเรียนวัดร่มเมือง และโรงเรียนวัดหูรอ
การที่สมศ ได้บรรจุเรื่องของสะอาดสุขลักษณะ และสวยงามเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการประเมิน อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก โรงเรียนคิดว่าเป็นหน้าที่โดยตรง นะคะ นอกจากที่จะสอนเขาในด้านของงานวิชาการแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ต้องควบคู่กันไปในชีวิตประจำวันของนักเรียน ในขณะที่เขาอยู่โรงเรียน
เรื่องนี้สำคัญ ต่อ ใช้คำว่าชีวิตนักเรียน แล้วก็ชีวิตของคนทั้งหมดเลยล่ะ เป็นสื่อที่สร้างความดี สื่อที่สร้างความรู้สึกที่ดีงาม เรียกว่า สบายตาแล้วก็จะสบายใจ
แต่เดิมนั้น ไม่ค่อยมี ใครที่จะเห็นความสำคัญในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ของโรงเรียนเท่าไหร่นัก ถ้าเราได้ ได้บรรจุสิ่งเหล่านี้เข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้โรงเรียนพัฒนาได้เยอะ
ด้วยแนวคิดที่เห็นความสำคัญในการพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งสามโรงเรียนจึงเกิดการระดมกำลังจากทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนงานด้านนี้อย่างเป็นรูปธรรม
โรงเรียนวัดร่มเมืองแห่งนี้มันก็เริ่มจากโรงเรียนที่ พูดง่ายว่าสภาพแวดล้อมก็ไม่ได้เอื้ออำนวยต่อการเป็นสถานศึกษาที่ดี นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงในเบื้องต้นก็คือ ชวนครู ทีมหนึ่งนะครับที่ที่เขาสามารถคิดอะไรแทนเราได้พอเราสื่อสารไปเขาคิดต่อได้ตรงกับที่เราสื่อสารก็เอาทีมนี้มาช่วยคิด พอคิดแล้วก็ กระจายสื่อสารไปยัง ครูคนอื่นไปยังนักเรียน แล้วก็ไปที่ชุมชน
ระดมความคิดจากคณะครูผู้ปกครองนักเรียน ชุมชนและคณะกรรมการสถานศึกษาการลงมือทำงานในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของของช่างของฝีมือนะครับเราจะระดม บุคลากรนะครับที่อยู่ในชุมชนนี้มาช่วยกันทำนะครับ
สำหรับงบประมาณที่ได้มาพัฒนานะคะ เรา เราใช้หลักว่าเมื่อเรามีน้อยเราก็ทำในส่วนน้อยๆก่อน ให้ปรากฏผลงานขึ้นมาก่อน นะคะจนชุมชนเขาเชื่อถือ โรงเรียนเรามีความโปร่งใสในเรื่องของงบประมาณ สามารถที่จะนำงบประมาณทุกเม็ดเงินสู่การผลิตชิ้นงานสร้างความเชื่อถือตรงนี้ให้ชุมชนได้แล้วเมื่อนั้นงบประมาณก็จะไหลมา
และเมื่อทุกอย่างพร้อมการพัฒนาอย่างจริงจังก็เริ่มต้นขึ้น
สภาพของโรงเรียนเพาะปัญญาประสบกับปัญหาน้ำท่วม ปีละ อย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง ครั้ง มันก็ทำให้การพัฒนาภูมิทัศน์เนี่ย ก้าวไปได้ไม่ไกลเราก็เลยมาวางแผนร่วมกับทางอบต.ขุดลอกคูระบายน้ำโรงเรียนก็ประสบกับภาวะน้ำท่วมนี้น้อยครั้งลงในรอบปี
หลังแก้ปัญหาทางระบายน้ำ โรงเรียนเพาะปัญญาในพระอุปถัมภ์ก็เริ่มสร้างความร่มรื่นสวยงามให้กับทุกพื้นที่ในโรงเรียน คุณครูและเด็กๆเริ่มสร้างสรรค์กิจกรรมต่อยอด เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษในโรงเรียน หรือกิจกรรมตำรวจยุงที่รวบรวมเด็กนักเรียนจิตอาสาช่วยกันทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ซึ่งเป็นต้นตอสำคัญของโรคไข้เลือดออกในโรงเรียน
เราจะดูว่ามีใครยุงลายไหม ไปดูตามห้องน้ำตามห้องเรียนแล้วก็แจกันของห้องเรียนและบริเวณของอาคารเรียนแรกๆก็อาจจะเหนื่อยแต่พอเราปฏิบัติกันเป็นบ่อยก็สนุกทำให้เราตรงต่อเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยค่ะ
ปฏิบัติการตำรวจยุงยังสร้างความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับชุมชนด้วยการเปิดโอกาสให้วิทยากรท้องถิ่นเข้ามาสอนเด็กๆทำผลิตภัณฑ์ทากันยุงจากสมุนไพร
ป้าหนูดีใจที่ว่าได้มีส่วนร่วมกับโรงเรียน มันเป็นสัญญาใจของพวกเรา โรงเรียนช่วยชุมชน ชุมชนช่วยโรงเรียน จะทำอะไรเราไม่เดียวดายอะค่ะ
ด้วยความสัมพันธ์ของชุมชนกับโรงเรียนที่แนบแน่นก่อให้เกิดบรรยากาศการเข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันดูแลเด็กๆจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตรังที่เข้ามาช่วยตรวจสุขภาพฟัน อสมที่มาช่วยกำจัดเหา วิทยาลัยสารพัดช่างตรังที่มาช่วยตัดผมให้เด็กๆอย่างสม่ำเสมอ
ชุมชนเขาก็ รักลูกหลานของเขา คุณครูเราก็รัก ลูกศิษย์ของเรา ตรงนี้มันเป็นความรู้สึกร่วม ทีนี้เวลาเราดึงใครเข้ามา เขาก็ทำเพื่อเด็ก คุณครูก็ทำเพื่อเด็ก ทำไปนานๆ ชุมชนก็รักคุณครู คุณครูก็รักชุมชน
มาดูกันที่โรงเรียนวัดร่มเมืองกันบ้าง ที่นี่ก็ใช้หลักการเน้นเด็กเป็นเป้าหมายสำคัญของการพัฒนาเช่นเดียวกัน
โรงเรียนก็มองว่าการที่เราจะพัฒนาผู้เรียน ให้ มีพัฒนาการในทุกๆด้านต้องเริ่มที่ ให้ได้กินดีอยู่ดีเพราะว่าการที่นักเรียนได้กินดีอยู่ดี เรายังมีความเชื่อว่า ผลการเรียนน่าจะดีขึ้นด้วย
ทุกวันเปิดภาคเรียนกิจกรรมสำคัญของโรงเรียนคือการตรวจคัดกรองสุขภาพ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง ทดสอบสมรรถภาพร่างกาย เพื่อที่คุณครูจะนำผลที่ได้มาพัฒนาสุขภาพของนักเรียน มีการจัดตั้งชุมนุมแอโรบิก วางแผนด้านโภชนาการ ดูแลเด็กๆ ให้ได้รับสารอาหารอย่างถูกต้องและเพียงพอ ขณะเดียวกันชุมชนก็มีส่วนร่วมโดยอนามัยท้องถิ่นจะมาตรวจสุขภาพฟัน สอนวิธีการดูแลฟันให้กับเด็กๆ ใช้เวลาไม่ถึงปี เด็กๆที่โรงเรียนนี้ก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก และพวกเขาก็พร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการช่วยคิดและดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน
เขาจะมีระบบ เขาเรียกว่าประชาธิปไตยในโรงเรียน ตรงนี้มันจะมีการเลือกตั้งแล้วก็ได้เด็กขึ้นมาชุดหนึ่ง เรียกว่าคณะกรรมการสภานักเรียน เพราะฉะนั้นผมบอกกับครูผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ว่าตรงนี้นะให้เขาเป็นทีมคิดอยากทำอะไร อยากแก้ไขอะไรอยากให้โรงเรียนทำอะไร ให้ทีมนี้ช่วยคิดแล้วก็บอกมาถ้าให้ให้เด็กเขาทำตามที่ครูสั่ง เขาก็ทำอย่างนั้น เสร็จสิ้นคำสั่งก็คือจบแต่ถ้าทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นปัญหาผมว่าเขาทำจนเสร็จแล้วก็ทำได้ดีแล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับ
ที่โรงเรียนวัดร่มเมือง การดูแลความสะอาดจะถูกขับเคลื่อนโดยสภานักเรียน มีการคิดมาตรการในการให้คะแนน มอบรางวัลเป็นกำลังใจให้กับห้องที่รับผิดชอบความสะอาดได้ดีในแต่ละสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีทีมอย.น้อยมาช่วยเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการดูแลด้านสุขอนามัยทั้งในโรงเรียนและชุมชนโดยรอบ
อยน้อยคืออาสาสมัครผู้คุ้มครองผู้บริโภคทั้งในโรงเรียนและชุมชนค่ะทำหน้าที่แบบบอกน้องๆให้ทำกิจกรรมต่างๆที่ดูแลสุขภาพของตัวเองทำความสะอาดโรงเรียนหรือช่วยเพื่อนๆบอกแนะนำแนะนำวิธีต่างๆบอกว่าอันห้ามใช้นะคะมันไม่ดีมีสารอะไรที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราหนูได้ความรู้ไปในตัวด้วยไม่เบื่อค่ะเพราะว่าถ้าหนูทำแล้วหนูทำให้โรงเรียนของหนูดีขึ้นหนูก็อยากจะทำค่ะ
การส่งเสริมให้เด็กๆมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนด้วยตนเองอย่างจริงจังนั้นเกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดหูรอจังหวัดชุมพรเช่นเดียวกัน
ถ้าเด็กเขามีความคิดเห็นอะไรออกมาเนี่ยครู ครูต้องยอมรับใช้คำว่าต้องยอมรับไว้ก่อนจะผิดจะถูกค่อยพิจารณากันทีหลังแต่ต้องรับไว้ก่อน แล้วค่อยไปพิจารณากันว่าสิ่งเหล่านี้ที่เด็กบอกว่า ทำได้ไหมครับ ครูก็จะไปดูโอเคถ้าทำได้ก็ทำได้แต่ถ้าทำไม่ได้เพราะอะไรต้องมีเหตุผลด้วยเขาจะมีความภูมิใจในการแสดงออกของเรื่องความคิด
การดูแลสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของโรงเรียนวัดหูรอแบ่งหน้าที่ตามชุมนุมที่เด็กๆจัดตั้งขึ้นด้วยความสนใจไม่ว่าจะเป็นชุมนุมอาหารปลอดภัยน้ำใสสะอาดดูแลเรื่องโภชนาการ ชุมนุมฟันดีดูแลเรื่องกิจกรรมแปรงฟัน ชุมนุมรักสุขภาพดูแลเรื่องของการออกกำลังกาย ชุมนุมสิ่งแวดล้อมดูแลเรื่องการทำความสะอาดจัดสภาพแวดล้อมโรงเรียนให้สวยงามร่มรื่นอยู่เสมอ และสุดท้ายชุมนุมที่ไม่น่าเชื่อว่าจะโดดเด่นและเป็นที่นิยมของโรงเรียนที่สุดก็คือชุมนุมหนูน้อยรักส้วม
ในการประชุมสภานักเรียนครั้งหนึ่งคณะกรรมการสภานักเรียนได้เสนอว่าโรงเรียนทำเรื่องอื่นมาเยอะแล้ว ส้วมก็มีความสำคัญมีความจำเป็นซึ่งขณะนั้นส้วมที่โรงเรียนนั้นชำรุดทรุดโทรม สกปรกไม่น่าใช้ไม่ปลอดภัยก็นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะครูคณะกรรมการสถานศึกษานะครับแล้วที่ประชุมก็เห็นด้วยตามที่นักเรียนเสนอหลังจากที่เราได้พัฒนาส้วม นะครับจนสำเร็จเรียบร้อยในที่ประชุมสภานักเรียนนะครับก็มีนักเรียนนำเสนอว่าควรจะ มี อย่างน้อยมีบุคคลคณะหนึ่งนะครับที่รับผิดชอบกันก็ได้ข้อสรุปกันจากนักเรียนว่าจัดเป็นชุมนุมคือชุมนุมหนูน้อยรักส้วม
หนูมาอยู่ชุมนุมนี้ตั้งแต่ ตอนป หนึ่ง ค่ะ หนูอยากจะอนุรักษ์ให้ ส้วมของโรงเรียนวัดหูรอสะอาดคงสภาพและยั่งยืนค่ะ
ชุมนุมหนูน้อยรักส้วมจะทำหน้าที่เป็นเวรทำความสะอาดดูแลส้วมในโรงเรียน มีกิจกรรมเยี่ยมส้วมบ้านเพื่อน ไปทำความสะอาดส้วมวัด รวมถึงการร่วมกับชุมชนคิดค้นน้ำยาทำความสะอาดจากสมุนไพรใกล้ตัว
พอหนูได้มาเข้าแล้วก็มันมันดีอ่ะมันทำให้หนูมีความรับผิดชอบส้วมนี่ไม่ใช่เรื่องสกปรกหรอกครับถ้าเราไม่เริ่มจาก ตัวเราเองไปทำความสะอาดมันก็ยังจะสกปรกอยู่เหมือนเดิมมันทำให้สุขภาพกายหนูดีสดชื่น สบายกายสบายใจ
การเปิดโอกาสให้ทุกแรงได้ประสานใจขับเคลื่อนไปด้วยกัน ส่งผลให้โรงเรียนทั้งสามแห่งสร้างชื่อเสียงได้รับรางวัลมากมาย แต่สิ่งที่เหนือไปกว่ารางวัลที่ได้รับคือความภาคภูมิใจที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวลูกศิษย์ทุกคน
เราไม่ได้ทำงานเพื่อการประกวด เราไม่ได้ทำงานเพื่อการประเมิน แต่เราทำงานเพื่อการพัฒนาคน ให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา
เราสังเกตได้จากที่ว่าพอเรามาเน้นเรื่องสุขภาพจิตสุขภาพกายแล้วเรื่องของความสะอาดแล้วเนี่ย ระเบียบวินัยตามมามันซึมลึกเข้าไปนะ ในความรู้สึกของเขา จนจนกลายเป็นนิสัยอะเรียกว่าสุขนิสัยของเขา ทำให้เขาเกิดความขยันไปจนถึงเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ
เด็กชุมชนเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะได้เอาไปทำที่บ้านว่าโรงเรียนเขา สอนไปว่าขยะนะต้องทิ้งพันนี้ต้องถูพันนั้นอะไรพันนั้นทำให้เด็กทำงานเป็น
ลูกสาวคนเล็กที่ว่าอยู่ชั้นประถมสี่เนี่ยค่ะ ที่บ้านนี่เสาร์อาทิตย์นี้เขาจะทำเองทำความสะอาดเองซักเสื้อผ้าเองเขาเรียกว่าฝึกระเบียบวินัยไปในตัวแล้วเด็ก เด็กจะรู้จักพัฒนาตัวเอง
มันเป็นการฝึกนักเรียนในเรื่องความรับผิดชอบ แล้วเด็กก็จะไปรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนด้วยนะคะ เราสังเกตได้จากการที่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ยกระดับขึ้นมาได้ในทุกๆสาระวิชา
เริ่มพัฒนาตั้งแต่ปี สี่เก้า นะครับ พอมาปี ห้าสอง เนี่ยมันเกิดผลเด็กของเรา สอบประเมินคุณภาพระดับชาติที่เราเรียกกันว่า โอเน็ต ติด ท็อป สิบ ของของสำนักงานเขต
เราก็มีกระแสตอบรับมาจากโรงเรียนที่มีมัธยมเขาเออเด็กหูรอนี่ดีนะ เด็กหูรอเป็นคนขยัน เป็นแนวหน้าเขา มักจะเป็นผู้นำโดยเฉพาะผู้นำทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมผู้นำในเรื่องของความสะอาดเนี่ยตรงนี้ก็เป็นความภูมิใจแล้วก็ภาคภูมิใจที่เรามองเห็นแล้วว่านั่นแหละคือความสำเร็จที่แท้จริงของเรา
เราจะเห็นว่าทั้งสามโรงเรียนมีความสะอาดสุขลักษณะ และสวยงามแตกต่างกันไป สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือการปลูกต้นความคิดทำอย่างไรให้ทั้งครูอาจารย์นักเรียนผู้ปกครองมีความคิดร่วมกันในเรื่องของสะอาดสุขลักษณะและสวยงาม หลังจากนั้นคือการสร้างความร่วมมือให้ทุกคนทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเกิดการมีส่วนร่วม การที่ฝึกให้นักเรียนเป็นคนสะอาดและมีสุขลักษณะและสวยงามเนี่ยฝึกคุณธรรมอะไรบ้าง นักเรียนทุกคนเริ่มมีวินัย มีความรับผิดชอบ นะครับ เสียสละไม่เห็นแก่ตัว สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นคุณธรรมเบื้องต้น เมื่อนักเรียนมีวินัย มีความขยัน มีความรับผิดชอบ ก็จะตั้งอกตั้งใจเรียนไปในที่สุดนะครับ ฉะนั้นบรรยากาศที่สะอาดสุขลักษณะสวยงาม แน่นอนส่งผลให้สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพจิตดี ก็อาจจะส่งผลทำให้การเรียนดีขึ้นตามมา